สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะพบกัน ในบทที่ 2 นิทานอ่านใหม่นะคะ ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ เราพบกันในวันพุธที่ 18 สิงหาคมนะคะ ในชั่วโมงที่ 4 นะคะ ต่อไปเราจะไปฟังเนื้อเรื่องนิทานอ่านใหม่จากคลิปวิดีโอนะคะ เชิญรับฟังได้ค่ะ
ราชสีห์กับหนู สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักกันอีกแล้ว นั่นก็คือ พัด และก้อง ก้องอยากเป็นเพื่อนกับพัด แต่พัดไม่ยอมเป็นเพื่อนด้วย เพราะก้องตัวเล็ก ก้องเสียใจนั่งร้องไห้ คุณครูการดาเดินผ่านมาเห็นเข้า
ทำไมถึงไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะคะ
ผมเป็นคนตัวเล็กไม่มีค่า ไม่มีใครอยากคบหาเป็นเพื่อน ครูการดาจึงเรียกเด็กๆมาที่ใต้ต้นไม้ แล้วบอกว่า วันนี้ครูจะเล่านิทานให้ฟัง มาถึงตอนนี้น้องๆคนเก่งลองเดาสิครับ ว่าคุณครูการดาจะเล่านิทานเรื่องอะไรให้เด็กๆฟัง และนิทานที่คุณครูการดาจะเล่าให้เด็กๆฟังคือ เรื่องราชสีห์กับหนูครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรามารู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ เริ่มจาก บ่วงแร้ว หมายถึง บ่วงสำหรับดักสัตว์ หนู หมายถึง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีฟันแทะอยู่ตามบ้านเรือนและธรรมชาติ ราชสีห์หมายถึงพญาสิงโต นายพรานหมายถึงผู้มีอาชีพล่าสัตว์ ผู้ชำนาญป่า เชือก หมายถึง สิ่งที่ทำด้วยด้ายหรือป่านปอนำมาฟั่นหรือตีเกลียวสำหรับผูกหรือมัด รู้จักกับคำศัพท์ไปแล้ว เราไปฟังนิทานกับคุณครูการดากันนะครับ
ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วมีหนูตัวหนึ่งไต่ข้ามราชสีห์ไป ราชสีห์รู้สึกตัวจึงจับหนูเอาไว้ หนูร้องขอชีวิตพร้อมบอกว่า อย่าฆ่าฉันเลย ถ้าปล่อยฉันไป ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ราชสีห์จึงบอกไปว่า ตัวเจ้าเล็กแค่นี้จะมาตอบแทนบุญคุณเราได้อย่างไร แล้วก็ปล่อยหนูไป วันหนึ่ง ราชสีห์เกิดไปติดบ่วงแร้วที่นายพรานดักไว้ ดิ้นเท่าไรก็ไม่หลุด ได้แต่ร้องครวญคราง หนูจำเสียงของราชสีห์ได้ จึงรีบไปช่วย โดยการปีนขึ้นไปบนคันแร้ว แล้วใช้ฟันแทะให้เชือกขาด ราชสีห์จึงรอดจากบ่วงของนายพรานมาได้ หนูพูดกับราชสีห์ว่า ในที่สุดตนก็ได้ตอบแทนคุณราชสีห์ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก
เมื่อฟังนิทานจบแล้ว พัดบอกก้องว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ก้องยิ้มดีใจ เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้ว เรามาอ่านเรื่องราชสีห์กับหนู เพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ
ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วมีหนูตัวหนึ่งไต่ข้ามราชสีห์ไป ราชสีห์รู้สึกตัวจับหนูเอาไว้ หนูร้องขอชีวิต ถ้าปล่อยฉันไป ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ราชสีห์บอกว่า ตัวเจ้าเล็กแค่นี้จะมาตอบแทนบุญคุณเราได้อย่างไร แล้วก็ปล่อยหนูไป วันหนึ่ง ราชสีห์ติดบ่วงแร้วที่นายพรานดักไว้ ดิ้นเท่าไรก็ไม่หลุด ได้แต่ร้องครวญคราง หนูจำเสียงได้จึงไปช่วย โดยการปีนขึ้นไปบนคันแร้ว แล้วใช้ฟันแทะให้เชือกขาด หนูพูดว่าในที่สุดตนก็ได้ตอบแทนคุณราชสีห์ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก อ่านเรื่องราชสีห์กับหนูไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับหนูให้มากขึ้นในช่วงนี้ชี้แนะกันนะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หนูเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีฟันสำหรับแทะอาหาร อาศัยอยู่ทั่วไปตามบ้านเรือนและพื้นที่ทั่วไป แพร่พันธุ์ได้เร็ว หนูมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด เช่น หนูนา จะทำรังบนพื้นดินติดโคนต้นข้าว หนูดำ หนูท่อ หรือหนูบ้าน อยู่ตามบ้านและยุ้งฉาง น้องๆรู้ไหมครับ ว่าหนูเหล่านี้เป็นตัวแพร่เชื้อโรคและชอบกัดแทะข้าวของเสียหาย ถ้าน้องๆไม่อยากให้มีหนูอยู่ในบ้าน ก็ต้องหมั่นรักษาความสะอาดบ้าน และจัดข้าวของให้เป็นระเบียบนะครับ เอาล่ะครับ ก่อนจากกันวันนี้ เราไปฝึกสมองประลองปัญญากับกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ ฟังเรื่องราชสีห์กับหนูแล้ว น้องๆก็อย่าไปดูถูกคนที่อ่อนแอกว่าเรานะครับ เพราะวันหนึ่ง เขาอาจช่วยเราให้พ้นจากอันตรายก็ได้ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เรามาตอบคำถามกิจกรรมท้ายหน่วยกันนะคะ เริ่มด้วยการทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ หน้า 35 36 37 ในข้อ 4 และข้อ 5 นะคะ นักเรียนเปิด ไปดูในแบบฝึกของนักเรียนเลยนะคะ หน้า 35 ในหนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่ 2 นิทานอ่านใหม่นะคะ จะมีคำว่าเก่งเล็ก อีสป เก่งใหญ่ นิทานอีสป แล้วก็ราชสีห์ ขวามือก็จะเป็นติดบ่วงแล้ว ราชสีห์กับหนู ชอบเล่นไล่ล่า นักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ ชอบเล่นซ่อนหานะคะ ให้เรียนโยงเส้นนะคะ ระหว่างทางซ้ายมือกับขวามือนะคะ ให้มีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกัน ตัวอย่างเช่น เก่งเล็ก เก่งเล็ก นักเรียนว่าน่าจะโยงไปหา ข้อไหนคะ ติดบ่วงแล้ว ราชสีห์กับหนูชอบเล่นไล่ล่า นักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่หรือชอบเล่นซ่อนหา เก่งเล็กจะชอบเล่น ซ่อนหา นักเรียนก็โยงมาอย่างนี้นะคะ ต่อไปนี่อีสปคือใคร อีสปก็คือ นักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็เหลือเก่งใหญ่ แล้วก็นิทานอีสป แล้วก็ราชสีห์ให้นักเรียนโยงเส้นไปให้ครบทุกข้อนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่ง นำคำที่กำหนดให้นะคะไปเติมลงในข้อความให้ถูกต้องนะคะมีคำว่าหนู มีคำว่าบ่วงแล้ว เล่านิทานแทะเชือกแล้วก็ความกตัญญูนะคะนักเรียนมาใส่ให้ครบนะคะตัวอย่างข้อที่1คุณครูเรียกเด็กไปที่ต้นไม้ใบหนาเพื่ออะไร เพื่อหนูเพื่อบ่วงแล้วเพื่อเล่านิทานแทะเชือกหรือความกตัญญู เพื่ออะไรคะก็จะเป็นเพื่อเล่านิทานก็เอาคำว่าเล่านิทานมาใส่นะคะ ข้อที่2ข้าพเจ้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลยข้อความนี้เป็นคำพูดของใครก็เป็นคำพูดของหนูก็เอาหนูมาใส่ตรงนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับราชสีห์ราชสีห์ไปติดกับอะไรที่นายพรานตักดักไว้นะคะก็ไปติดบ่วงแล้วนักเรียนก็เอาคำว่าบ่วงแล้วมาเติมนะคะราชสีห์หลุดพ้นจากความตายได้อย่างไร ราชสีห์หลุดพ้นจากความตายได้ด้วยหนูใช้ ฟัน ทำไมคะแทะเชือกขาดข้อสุดท้ายหนูมีคุณธรรมอะไรหนูมีคุณธรรมเรื่องความกตัญญูนะคะนักเรียนก็เอามาใส่ให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ